สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเฮาก็สิว่าเอาไปจังใดมาจังใดเนาะบัดนี้ห่างหายจากพี่น้องเฮาไปโอ้เป็นครึ่งเดือนแล้วเด้พี่น้อง เนื่องจาก แม่ลำเภากับอาจารย์ตายยาก ตอนนี้พากันคาตัดอ้อยพี่น้องคาตัดอ้อยก็เลยบ่ได้ตันถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้แม่ลำเภาขอหยุดงานจักมื้อบ่ได้ไปตัดอ้อย แต่ว่าแม่ลำเภาสิไป มีทางพี่น้องอั่นแม่ลำเภาเพิ่นเสียก็เลยว่า มาลำหน้าไฟให้แหน่ว่าซั่นแม่ลำเภาก็เลยถือโอกาส <laughs> สิแต่งหน้าจักน้อยๆบ่เอาหลายดอกพี่น้องเอาพอพอมันลบอัน อันหน้าแหล่ออกแหน่จักหน่อยเพราะช่วงนี้ตากแดดก็หลายหน้าแหล่ก็เลยสิแต่งหน้าจักหน่อยหนึ่งไปลำหน้าไฟให้พี่น้องเพิ่นเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง คิดฮอดแม่ลำเภากับอาจารย์ตายบ่น้อแม่ลำเภากับอาจารย์ตายคือคิดฮอดพี่น้องแท้แต่ว่าเนื่องด้วยภารกิจเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อาจารย์ตายก็บ่อยู่ดอกราคาขึ้นอ้อยแม่ลำเภาเลยสิไปทำภารกิจนะจักหน่อยขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้ออยู่ผู้เดียว ตอนนี้อยู่ผู้เดียวหมู่บ่อยู่ว่าสิบ่แต่งดอกแต่ว่าเบิ่งหน้าเจ้าของแล้วคือจั่งแต่อยากหัวแท้เลยก็เลยสิเอาแหน่จักหน่อยเพราะมันบ่ได้ อันนี้พอเป็นสีสัน <laughs> พอเป็นสีสันพี่น้องจ๋า <laughs> ลืมหมดแล้วล่ะ ลืมแล้วล่ะว่าแต่งหน้ามันเฮ็ดแบบใดแหน่บ่ได้เฮ็ดโดนหลาย <laughs> เอาจักหน่อยเอาจักหน่อย พี่น้องเฮาอยู่จั่งใดแน่น้อคอมเมนต์มาหาแม่ลำเภาแหน่เด้อคิดฮอดคิดถึงนะ <laughs> ลำก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องครอบ โรคภัยไข้เจ็บนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็เลย คายากตัดอ้อยนำแหน่ อาคิดฮอดพี่น้องบ่คิดฮอดคือหยังนี่ คิดฮอดคือหยังนี่เด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่า <laughs> ว่าอั่นล่ะ อย่าฟ้าวลืม แม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายเด้อ เดี๋ยวแล้วอ้อย แล้วก็สิ พาพี่น้องเราเลาะคือเก่าหั่นล่ะแต่ตอนนี้มันอยู่คนละหม้องน่ะพี่น้องลางเทื่อก็ อันนี้คักหลายก็ จักว่าสิไปถ่ายหม้องจั่งใดถ่ายแต่อ้อยพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สิ ว่า <laughs> เข้าแต่ป่าแต่ดอน ทักทายพี่น้องเพราะพี่น้องบ่ลืม <laughs> บ่เคยแต่งหน้า จั่งซี้ให้พี่น้องเราเบิ่งติ มีแต่แต่งแล้วก็ถ่าย แต่ว่ามื้อนี้ บ่มีแนวสิทักทายพี่น้องเรา ก็เลย เอ้ยลาหลายก็ได้ นี่ถือโอกาส เป็นดื้อๆดาๆสะเงอะสะงะแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> อ้อยก็ หอก็บ่ทันได้พอเครื่องเด้อพี่น้องเขาก็ถามว่าใกล้สิแล้วไปอ้อยไปว่า ทันได้ใกล้สิเครื่องอยู่ <laughs> จักว่าสิแล้วยามใดพี่น้อง พุ่นละเดือนมีนา แล้วเดือนมีนาพุ่นละพี่น้องคันย่างแล้วก็สิแม่นเดือนมีนาพุ่นละ เอามือใส่โลด เอามือใส่โลด ต้องใส่พู่กันดอกพี่น้อง น้องเขาอยู่ดีมีแฮงบ่ คอมเมนต์มายามแม่ลำเภาเด้ออย่าถิ่มอย่าปะ หน้าก็บ่เข้าแป้งดอกพี่น้อง บ่เข้าก็อย่าเข้า <laughs> บ่เข้าก็อย่าเข้าน่ะ <laughs> พี่น้องก็สิหัวขวนอยู่ดอกห่าลางเที่ยก็ได้ ลูกเต้าก็ทักมายามดอกพี่น้องว่าคือบ่ลงคลิปแหน่พี่น้องเขาก็ทักมายามอยู่ โอ้ยห่าลางเที่ย อันลืมไปจั่งซี้แหมพี่น้องลืมคาวไปโอ้อ้าวน่าสิถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะเบิ่งหนึ่งนี่ว่ามัน มันเฮ็ดงานหลายมันเลยลืมคาว เฮ็ดเวียกหลายมันอยู่เทิงอยู่คนละหม้องแม่ลำเภาเป็นทีมตัด จันตายกับ หมู่เพิ่นเป็นทีม ขึ้น <laughs> มื้อนี้ก็คือไปขึ้นอ้อยไปแต่ ตี สี่ตีห้าพู้นอาจารย์ต่าย แม่ลำเภาไปส่งข้าวไว้ให้แล้วล่ะ ดังหยังมาการแท้ <laughs> ดังอีหยังซะว่าการซะว่าบ่เข้ากันกับแป้งแท้ โอ้ยอยากเห็นพี่น้องเฮาก็จะจะได้หยีตาเบิ่ง <laughs> ขอบคุณความมักความแพงที่ ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็หัดติดตามคือเก่าพี่น้องเฮาก็ให้ฮักให้แพงอาจารย์ตากับแม่ลำเภาคือเก่าแม่ลำเภาก็สิบ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องเฮาคันพี่น้องเฮาบ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ขอทำภารกิจ เฮ็ดป่าอ้อยจักหน่อยนึงเอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพอนไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณความหักความแพงค่ะสวัสดีค่ะ